สาวทุกคนต้องพร้อมเพราะว่าวันนี้นะพี่สาวอาจารย์จะปล่อยรัฐบาลไทยหมดทุกตัว ไม่มีกั๊ก ไม่มีอะไรทั้งสิ้นปล่อยหมดเลย วิ่งรูดวันนี้ต้องได้ ตัวอัดตัวเจาะวันนี้ต้องให้ ไม่มีกั๊กพี่สาว วันนี้จะปล่อยให้หมดเลยนะเพราะว่าอาจารย์บอกพี่สาวทุกทุกวันตั้งแต่อาจารย์ไลฟ์ฮานอยทุกวันอาจารย์บอกเลยว่าวันนี้ทุกคนที่มาดูไลฟ์สด จะได้เห็นแนวทางพร้อมๆกัน วันนี้มาดูซิว่ารัฐบาลไทยวันที่สิบหกมีนาคม หกสี่ อาจารย์กอเกียงสายรูดเด้งเด้าวันนี้จะปล่อยรูดวิ่งอะไร ช่วยอาจารย์แชร์นะพี่สาว ตอนนี้เฟซอาจารย์โดนปิดกั้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ย น้ำใจพี่สาวที่เข้ามาดูไลฟ์สดแล้วน้ำใจงามๆคนละหนึ่งแชร์ไม่เอาเยอะพี่สาวหนึ่งแชร์เข้าหน้าเฟซหนึ่งแชร์ลงกลุ่มพอนะโอเคพร้อมแล้วพี่สาวซอยอาจารย์นะ <laughs> ซอยอาจารย์เนี่ยเพราะว่าแนวทางอาจารย์กอเกียงสายรูดเด้งเด้าคือมาของอาจารย์เนี่ยหนึ่งเข้าดีไม่ว่าฮานอยก็เข้าทุกวันวันนี้นอยเข้าไหมเข้า นอยก็เข้า หวยไทยก็เข้าทุกอย่างเข้าหมด แต่อาจารย์ขอน้ำใจพี่สาวคนละหนึ่งแชร์อาจารย์นะแนวทางวันนี้มีแค่เจ็บตัว ฟังป่าอาจารย์นะทุกคนจะได้แค่เจ็บตัวเท่านั้น ไม่มีอย่างอื่นผสม มีแค่เจ็บตัวรับทราบ มีเจ็บตัวแต่ว่ามีหนึ่งตัวคือตัวรูด แล้วก็หนึ่งตัวคือตัวอัดจบเลยไม่ต้องพูดมากซอยอาจารย์แซ นะจ๊ะ <laughs> เข้าใจนะคำว่าแชร์ช่วยกันนะคนละหนึ่งแชร์คราวที่แล้วรัฐบาลไทยอาจารย์กอเกียงสายรูดเด้งเด้า แตกบนแตกล่าง รูดบนรูดล่าง พี่สาวดู ของอาจารย์กอเกียง ด้านบน ด้านบนออกอะไรสามแปดพี่สาวดูสามแปดอาจารย์มีไหมคะสามแปดมีมีสามแปด ตรงๆเลยไม่ต้องกลับคือด้านบน แต่ที่มันแบบสุดยอดคือเจ็ดสาม มันไปเข้าตัวอัดของอาจารย์คือสามเจ็ด นี่คือสายรูดเด้งเด้าเข้าบนเข้าล่างแตกล่างแตกบนวิ่งรูดเข้าหมด สุดยอดเนาะ วันนี้นะพี่สาวให้ทุกคนพร้อม หนึ่งพันสี่สิบห้า หนึ่งพันห้าสิบห้า ท่านทุกคนต้องพร้อมกับอาจารย์ วิ่งรูดไปเลยมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเด่นที่ รูดไป กี่เปอร์เซ็นต์ค่าอาจารย์ ล้านเปอร์เซ็นต์ ดูนะ สองนี้เด่นล้านเปอร์เซ็นต์เลยยังไงก็มาแต่คุณฟังอาจารย์นะสองเด่นที่ตรงไหน เด่นที่ข้างล่างเลย เด่นที่ล่างมากพี่สาวเด่นมากล่างนี่เด่นมาก สองนี่เด่นที่ล่างแต่รูดบนรูดล่างได้เลยสบายใจ สบายใจไปเลยนี่ รูดบนรูดล่างคือสองมาแน่นอน ดูตัวแรกเลยพี่สาวตัวเด่น สองอะไรตัวแรกปล่อยเลยวันนี้ สี่พันสามร้อย ท่านตัวแรกอัดไปเลยสองหนึ่ง จัดไปเลย คัดมาแล้ว คัดมาแล้วพิเศษเลยต่อไป มันจะเสียเวลาพี่สาวสองอะไร สองอะไรตัวแรกสองห้าเคยมาไหมตัวนี้เคยมา เคยมาตัวนี้ มากี่ครั้งมาหนึ่งครั้ง ชัดเจน ต่อไป สองอะไรคะอาจารย์สองแปดคุณฟังนะ ตัวนี้นะ มาสองรอบ อาจารย์ขออนุญาตวงกลมไว้เลย มากี่รอบตัวนี้มาสองรอบ ตัวนี้นะพี่สาวพิเศษที่สุดคือตัวนี้ คุณฟังก่อน ไป ตัวรองมีอะไร ดู คืนนี้ก็ปล่อยหมดเลยนะอาจารย์ปล่อยหมดเลยสองศูนย์ตัวแรก ปล่อยหมดเลยวันนี้ ไม่ขอเก็บปล่อยหมดเลยนะปล่อยหมดเลย นี่พี่สาวราว วี ไอ พี อาจารย์แตกอีกแล้วเห็นไหมอาจารย์ฟันที่ศูนย์ออกสองศูนย์ปังเลยราววีก็แตกตะกี้เนี่ยแอดมินส่งมาแล้วแตกแล้วนะแตกไปเลยนะ พี่สาวนะต่อไปพี่สาวดู ต่อไป ต่อไปฟังนะ ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่ห้า สองอะไรสองสี่ โอ้ยวันนี้งามทั้งนั้นเลย อาจารย์ยินดีต้อนรับทั้งหมด สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ท่าน ดู ตัวสุดท้ายไม่ใช่ตัวสุดท้ายตัวที่หกเนาะอันนี้คือตัวที่หก สองอะไร ไม่รู้ว่าพี่สาวชอบเหมือนอาจารย์ไหม สองเจ็ด นี่คือหกตัวที่อาจารย์ปล่อยแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวเด่นนี่คือชอบมากอัดพิเศษเลยคือตัวเด่น แต่ตัวเด่นจะมีตัวเดียวที่มันมาสองรอบคือสองแปด ฟังอาจารย์นะสองแปด มาดูตัวอัดอาจารย์อ่ามาเลย ตัวที่ยังไม่ซื้อลอตเตอรี่จัดได้เลยลอตเตอรี่ไปหากวาดเลยเพราะว่าอาจารย์ซื้อมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบใบซื้อตัวไหนบ้างอาจารย์ตัวไหนตัวอัดตัวนี้ตัวเดียวเลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วตัวนี้อะไรคะอาจารย์นี่ไงดู โอเคไหม ตัวนี้เลยพี่สาว คุณไปเห็นลอตเตอรี่ที่ไหนคุณซื้อเลยอะไรเก้ามันไม่งามเนาะเอาใหม่ก่อน ขายหน้าพี่สาว มันไม่งาม <laughs> อาจารย์ก็เขียนตัวหนังสือไม่สวยนะพี่สาว นี่ไง เอาเลยพี่สาว จัดเลยคุณไปเห็นลอตเตอรี่ที่ไหนคุณจัดเลย เด่นมากเลยวันนี้นะ อ่ะ แต่ที่มันเด่นกว่าตัวนั้นคือสามตัว สามตัวอาจารย์บอกว่ามันมาหามอ้าวสาว สองสองแปด ชอบไหม มาแล้วนะสองสองแปดตัวแรก จัดได้เลยซื้อง่ายรวยไปเลย มาตัวที่สองพี่สาว ตัวที่สองกับอาจารย์เลยนะ นะโอ้ยงามแหงงามแหง ตัวที่สองอะไรดีคะอาจารย์สามตัว สอง สอง เก้า งามไหม พี่สาวงามไหม สามตัวอาจารย์มีแค่สามตัวเท่านั้น ถ้าถูกนี่พี่สาวกรี๊ดไปเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายขอให้ปังนะจ๊ะ ขอให้รวยกันยกรายยกกลุ่ม ตัวสุดท้ายปล่อยให้พี่สาวค่ำคืนนี้คือ ห้า สองเก้า ชอบไหมพี่สาวชอบไหม เบิ่งเอาเด้อพี่สาวเด้อบรรอาจารย์ก่อเกียงให้ครบหมดแล้วพี่สาวเอ้ย วันที่สิบหกมีนาคมสรุปรวมทุกอย่าง อาจารย์ก่อเกียงสายรูดเด้งเด้าเด่นที่สองล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็มาบ่อยมาก รูดวิ่งได้เลย ตัวเด่นอาจารย์มีกี่ตัวคุณฟังดีๆมีแค่สองตัวคือ สองแปดกับสองเก้า จัดหนักอัดแน่นได้เลย มีแค่สองตัวเท่านั้นที่มันมาบ่อยที่สุดคือสองแปดกับสองเก้า สามารถอัดได้สามารถซื้อลอตเตอรี่ได้ ชัดเจนนะพี่สาว ถ้าคนไหนกลัวพลาดคุณรูดเอาที่สองได้เลยรูดล่างรูดบนคือรัฐบาลไทยอาจารย์กอเกียงมีแค่เจ็ดตัวเท่านั้นสามตัวก็จะมีแค่สามชุดเท่านั้น จบ ชอบไหม ชอบเนาะตัวเด่นอยู่ตรงเนี้ยดู หนึ่งสองสามจบ ตัวรองหนึ่งสองสามจบ ตัวอัด ที่อาจารย์ชอบมากคือสองเก้า ถ้าตัวนี้มาพี่สาวฟังนะสองเก้าอาจารย์จะไปทำบุญบุญให้ตาบัตรเลย คุณฟังนะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกอาจารย์จะมาบอกพี่สาวนะถ้าสองเก้ามาในครั้งนี้อาจารย์จะไปทำบุญตัวนี้เลย ทำบุญใหญ่ให้ตบัตรเลยคือสองเก้า ชัดเจน